สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับวันนี้มาพบกันใน อี พี พิเศษนะครับเนาะวันนี้อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับผมซึ่งผมได้เปลี่ยนฉากในการถ่ายนะครับพี่ๆจะได้ดูกันง่ายๆขึ้นนะครับผมอันนี้จะเป็น อี พี พิเศษนะผมพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผมสนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาในแอด หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหากพี่สนใจก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลขทางมุมซ้ายด้านบนนะครับผมแล้วก็แจ้ง อี พี นะครับผมสามารถพิมพ์มาได้ในไลน์เลยนะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับเนาะ ในรายการที่หนึ่งนะครับผมในรายการแรกจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับใน อี พี นี้นะครับผมขอเปิดในราคาเดียวเลยนะครับเนาะองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ห้าองค์ สองพัน บาทนะครับผมพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ สวยมากครับผมแต่ละรายการนะผมพระบ้านพระสะสมเครื่องรางราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผมติดตามในได้ในช่องเลยนะครับผมวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ มีให้ชมกันทุกวันเลยนะครับผมทุกๆหกโมงเช้านะครับผมเวลาดีเวลาเดิมนะครับ ช่วงเช้าหากพี่ๆไม่ได้ ไปทำงานหรือว่าไม่ได้ไปไหนนะครับผมสามารถมาดูรายการพระแบ่งปันในราคาหลักร้อยในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศได้นะครับ ในแต่ละรายการที่ผมคัดมาให้อย่างดีเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับเนาะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากนะครับ รายการละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าองค์ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองนะครับผมมันจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าองค์ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม สวยมากเลยนะผมแต่ละรายการนะครับนี่นะครับผมไฟอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมแต่ผมลองลองจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูให้ชัดนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นฉากใหม่นะครับเนาะ ก็จะมี อาจจะไม่ได้คล้ายฉากเดิมนะครับผม นี่นะครับผมในรายการที่สองนี้นะครับ สวยมากนะครับเหรียญหลวงพ่อพานนะครับเนาะ หากพี่ๆดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำพระเครื่องรางสวยๆพระบ้านสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆทางช่อง YouTube นะครับเนาะ นี่นะผมเป็นรายการที่สองนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้ครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หากพี่ๆชอบก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม แล้วรายการถัดมานะผมจะเป็นรายการที่สามนะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะในรายการที่สามนะผมพระสมเด็จพร้อมเลี่ยม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ใน อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับเนาะ ตอนรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ พี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับเนาะห้าองค์ สองพัน บาทนะครับ พี่ๆรอรับได้เลยนะครับผมหากพี่ๆท่านใดสั่งเข้าไปแล้วนะครับเนาะ ได้รับภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการของไปรษณีย์แน่นอนครับผมถ้าหากว่าอยู่ในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับเนาะ นี่นะครับผม สวยมากเลยนะผมแต่ละรายการนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบกันก่อนได้เลยนะครับ สามารถทักมาคุยกับผมได้นะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับเนาะอันนี้จะเป็นรายการที่สี่นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ พระบ้านพระแบ่งปันราคาหลักร้อยนะครับผม ลองดูลองชมลองเลือกองค์ที่ชอบใจจริงๆนะครับผมหากพี่ชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับเนาะ หากว่ายังมีอยู่ผมก็จะส่งภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับ พี่ๆท่านดูดูแล้วชอบใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ เนื่องจากมีพี่ๆหลายท่านนะครับผมที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ ใครไวใครได้นะผมพระสวยๆแบบนี้นะครับผม สวยมากเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับเนาะ หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้านะครับเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะครับเนาะองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้ครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ นี่นะครับผม พี่ๆสามารถ คอมเมนต์ติชมผมได้นะครับผมถ้าหากว่าวิดีโอผมส่งส่องกล้องไม่ชัดหรือว่ายังไงนะผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนาะ ผมจะได้นำมาปรับใช้นะครับผมก็จะพยายามลองลงกล้องให้พี่ๆดู ในทุกมุมขององค์พระนะครับผมหากไวหากไปไวก็ขออภัยด้วยนะครับพี่ๆสามารถกดหยุดแล้วก็ดูในจุดๆนั้นได้นะครับเนาะอันนี้เป็นรายการที่หกนะครับเป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับผมไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวยนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญไตรมาสห้าเก้านะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้ครับหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม ผมก็จะพยายามหาพระสวยๆเครื่องรางสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆกันทุกคนนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะครับเนาะ ทุกๆวันเวลาหกโมงเช้านะครับพี่ๆสามารถรอได้เลยนะครับผมผมจะลงคลิปในเวลานั้นนะครับในรายการถัดมาจะเป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะ สวยมากเลยนะผมหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับต่อโค้ดห้าสามสามนะครับเลขสวยเลขมงคลนะครับผม นี่นะครับ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมหากว่าแสงเยอะไปหรือว่าอะไรยังไงนะครับพี่ๆคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับแต่ละรายการนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผม รุ่นรวยชนะจนนะครับในรายการที่เจ็ดนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ สวยๆเดิมๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็นำไปเลี่ยมแล้วก็ขึ้นคอให้บูชาได้เลยนะครับเนาะรุ่นชนะโจรนะครับผมบูชาไว้ไม่มีโจรแน่นอนครับ ในรายการถัดมาผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ สวยมากเลยนะผมในรายการนี้นะครับพี่ๆท่านใด สายหลวงพ่อแดงนะครับผมก็สามารถลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะ ห้าองค์ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ ลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ สวยมากเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับผมในสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้านะครับผมรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับเนาะ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพระไม่ผ่านการล้างการเช็ดอะไรมาทั้งนั้นนะครับ ได้มาสภาพไหนผมก็นำมาแบ่งปันพี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับเนาะพระบ้าน แท้ๆเลยนะครับผมพระบ้านแท้ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูด้านข้างกันครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับพี่ๆรอรับสายไปรษณีย์ได้เลยนะครับเนาะผมจัดส่งให้ทุกวันนะครับผม พี่ๆรอรับได้เลยนะครับและรายการถัดมานะผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผม ในรายการนี้จะเป็นเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผม เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแต่ตรงกรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมแจ้งมาว่าเป็นเลี่ยมเงินโบราณนะครับผมแต่เป็นเปิดผิวนะครับ พระสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อทวดหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมปีสองห้าสามสองนะครับเนาะรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ทุกรายการสวยๆเดิมๆเลยนะครับและรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับในรายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นหลวงหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมลองพิจารณากันดูก่อนได้นะครับ สวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับเนาะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้แบบนี้เลยนะครับ ผมได้มาแบบไหนผมนำให้พี่ๆแบบนั้นเลยนะครับผมแบ่งปันเลยนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสามารถรอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นกะลาแกะนะครับผมนี่จะเป็นกะลาแกะนะครับ อันนี้ผมน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะในรายการที่สิบสองนี้นะครับ รายการทุกรายการใน อี พี นี้นะครับผมจะราคาเดียวนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับเนาะ ห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจหลายรายการนะครับผมสามารถคุยราคากันก่อนได้นะครับพ่อค้าคุยง่ายใจดีนะครับ พี่ๆสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเนาะมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นตะกรุดฝังอยู่หนึ่งดอกนะครับเนาะ หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสามนะครับพระหลวงปู่ศุขนะครับเนาะ นี่นะครับผมพิมพ์พุทธมนต์นะครับข้างรัศมีนะครับเนาะ สวยมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยจานเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมจะลองส่องให้ดูนะครับถ้าหากแสงไฟสะท้อนยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ และรายการถัดมานะผมจะนี่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกตะกรุดหรือว่าอะไรนะครับพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนาะ ก็จะมีเลขสามตรงนี้นะครับ นะครับผมรายการที่สิบสี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ห้าองค์ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับหากชอบใจจริงๆก็สามารถทักมาคุยทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเนาะ หากผมไม่ได้รับสายพี่ๆท่านใดนะครับโปรดรอสักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็อาจจะแป๊บเดียวนะผมจะโทรกลับโดยทันทีเลยนะครับเนาะในรายการถัดมานะผมจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสือไม้แกะของหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะ พี่ๆลองดูลองชมมันก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรางนะผมเสือไม้แกะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนดูแล้วชอบองค์ไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ หรือจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ สิบห้า แล้วนะครับ เสือไม้แกะไม่ทราบที่นะครับเนาะ ใน อี พี พิเศษนะครับ ลองดูลองชมมันก่อนได้นะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม พระบ้าน พระเหมา พระแบ่งปันราคาหลักร้อยนะครับผม โดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ ในรายการถัดมานะผมจะเป็น หลวงพ่อปานะผม อันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงเม่นนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงเม่นนะครับ สวยมากเลยนะผมในรายการนี้นะครับ ทุกรายการนะผมมีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับ ลองดูลองชมลองพิจารณากันดูได้เลยนะครับผมพี่ๆ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับผม สวยเลยนะครับผมในรายการที่ สิบหก นี้นะครับผม องค์ละ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผม ในรายการที่ สิบเจ็ด นี้จะเป็นแหวนนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันก่อนได้นะผมเป็นแหวนนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ รายการละ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นรายการที่ สิบเจ็ด ของวันนี้แล้วนะครับเนาะ ใน อี พี พิเศษนะครับ พี่ท่านใดกำลังชมอยู่นะครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีในตอนเช้านะครับ เช้าของวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับเนาะ นี่นะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นเบี้ยนะครับผม เบี้ยแก้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่ สิบแปด แล้วนะครับเนาะ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถแจ้งเป็นหมายเลขตรงมุมซ้ายของวิดีโอตรงมือถือของพี่ๆทุกท่านนะครับผม แล้วก็แจ้งเป็นชื่อคลิปนะครับผม หรือว่าชื่อ อี พี นะครับผม หากพี่ๆสนใจก็สามารถแจ้งว่าเป็น อี พี พิเศษ แล้วก็รายการที่ สิบแปด นะครับผม ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ <laughs> ในรายการถัดมาจะเป็น หนุมานไม้แกะนะครับผม หลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับ นี่นะครับผม หนุมานไม้แกะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะ ผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะ รายการละห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยนะครับรบกวนพี่ๆลองดูกันให้ชอบใจกันจริงๆก่อนนะครับผมแล้วก็สามารถแจ้งว่าปิดได้เลยนะครับ พอดีว่าผมเจอมา <laughs> ก็มีเป็นส่วนบ้างนะครับผมก็ที่เจอมาที่สั่งไปแล้วแล้วไม่รับของนะครับเนาะ แล้วก็หายไปเลยนะครับ อย่างน้อยก็บอกกันได้นะครับผมว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับผมอาจจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผม เป็นลิงจับหลักนะครับลิงจับหลักแบบนี้เลยนะครับเนาะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับ รายการละห้าร้อยห้าสิบนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมห้ารายการนะครับ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะ นี่นะครับ ลิงจับหลักหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับผมด้านล่างก็จะเป็น ลงลงยันแบบนี้เลยนะครับผมสวยเลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จโยกแดงมณีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจนั้นก่อนได้เลยนะครับ หากชอบใจแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ สวยเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆรอรับสายทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับเนาะก่อนที่ไปรษณีย์จะไปจัดส่งให้นะครับ พี่ๆก็ เขาจะส่งข้อความมาก่อนนะครับผมแล้วก็จะโทรมาหาพี่ๆก่อนนะครับสามารถนัดให้ทางไปรษณีย์ไปจัดส่งให้ได้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมอันนี้จะเป็น พิมพ์พุทธมนต์พิมพ์พุทธมนต์นะครับผม นี่นะข้างรัศมีนะครับอันนี้จะเป็นหนุมานแบกแท่นแบบนี้เลยนะครับเนาะด้านหลังก็จะมีรอยจานแบบนี้นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผมจะลองให้กล้องโฟกัสให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะในแต่ละรายการนะครับ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ จะเป็นรายการต่อมานะผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ อันนี้จะเป็นหนุมานนะครับผมหนุมานน่าจะเป็นพิมพ์ถวายแหวนนะครับ นี่นะครับลองดูด้านในได้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการละห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้ารายการ สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อี พี นี้เป็นราคาแบ่งปันแบบจริงๆเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ อี พี พิเศษจะมีเดือนละไม่กี่ครั้งนะครับพี่ๆลองดูก่อนได้เลยนะครับหากสนใจจริงๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดือนเดือนหนึ่งนี้ก็จะมีไม่ถึงสองวิดีโอนะผม อี พี พิเศษนะครับในรายการที่ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผม เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับ สวยเลยนะครับผมในเหรียญนี้นะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ องค์ละ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ห้าองค์ สองพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีนะครับผม พี่ๆสามารถเสนอแนะได้เลยนะครับผมอยากให้ผม ถ่ายเป็นวิดีโอแบบไหนหรือว่าลงกล้องในส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับเนาะ หากชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนำพระเครื่องสวยๆพระบ้านสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ อันนี้ผมขอขยับกล้องนิดนึงนะกล้องมันเบี้ยวนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผมอันนี้จะเป็นสมเด็จหยกมรกตนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมมันก่อนได้นะครับหากสนใจรับพร้อมกับสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมจะให้ในราคาพิเศษเลยนะครับเนาะ แต่อันนี้ถ้าเป็นรับเป็นรายการเดียวจะราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับผมถ้าเป็นห้ารายการก็จะราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ อี พี พิเศษราคาแบ่งปันเลยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมเบี้ยแก้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้สภาพโดนเอ่อเพื่อไม่ให้เนื้อของเบี้ยนะครับผมโดนอากาศนะครับผม รักษาผิวไว้นะครับหากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยด้วยนะครับผม เนื่องจากวันนี้มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับเนาะ นี่นะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะผมเบี้ยแก้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมหากชอบใจจริงๆก็สามารถ แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับ ได้รับของตามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับหากไม่ตรงนะครับผมผมยินดีคืนเงินเลยครับพอขาคุยสบายๆง่ายๆนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมจะนี้จะเป็นสิงห์นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับ หากพี่ๆทราบข้อมูลก็สามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมเป็นสิงห์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสิงห์ สองขวัญนะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับในรายการนี้ก็ราคา ห้าร้อยห้าสิบ เท่ากันหมดเลยครับผมในแต่ละรายการใน อี พี นี้นะครับ หรือครับพี่สนใจ ทั้งหมดนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับแต่ก็ลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้นะครับ พอคุยง่ายๆสบายๆนะครับผม สามารถคุยสามารถสอบถามอะไรได้หมดเลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี พิเศษนี้แล้วนะครับเนาะ อี พี พิเศษในวันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมปีพศสองห้าพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะเป็นพระกิ่งนะครับผมพระกิ่งอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ราคาใน อี พี นี้จะเท่ากันหมดเลยนะผมห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะ พระกิ่งพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันให้ชอบได้เลยนะครับ หากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ นี่จะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ หรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ